ทุกวันนี้เวลาเราไถโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ เรามักจะเห็นคำคมหรือว่าหลักธรรมะสั้นๆ ผ่านตามาบ่อยมากเลยค่ะ
ครับผม
กลายเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันไปแล้ว ซึ่งมันน่าสนใจนะคะ เพราะมันทำให้ธรรมะดูเป็นเรื่องที่แบบจับต้องได้ง่ายขึ้น อย่างในแหล่งข้อมูลจาก Lemon 8เนี่ยที่เราจะดูกันวันนี้ มีการเล่นคำว่า ธรรมดา
อ๋อ ครับ
ที่เอาคำว่าธรรมะกับธรรมดามารวมกัน คือจะบอกว่าธรรมะมันเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตเรานี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ และที่น่าทึ่งคือคำสอนที่มีอายุหลายสิบปี หรือเป็นร้อยปี พอมาอยู่ในแพลตฟอร์มใหม่ๆ มันกลับรู้สึกสดใหม่ แล้วก็เข้ากับปัญหาของคนยุคนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย
จริงค่ะ
มันเหมือนเป็นการสกัดเอาแต่หัวเชื้อ หรือว่าแก่นสำคัญมาให้เราได้ใช้เลยทันที
เออจริงด้วยค่ะ เหมือนเป็น shortcut ทางความคิดเลยสำหรับวันนี้เราเลยมีแหล่งข้อมูล 2 แบบที่ต่างกันสุดขั้วมาลองสำรวจกัน
อือฮึ
แบบแรกก็คือ ข้อคิดสั้นๆ กระชับชับทันสมัยจากพระอาจารย์หลายท่านแบบที่เราคุยกันนี่แหละค่ะ ส่วนอีกแหล่งเนี่ยเป็นวิทยานิพนธ์เลยที่เจาะลึกไปที่รากฐานสำคัญมากๆ นั่นก็คือศีลห้าและพฤติกรรมการนำไปใช้จริง
ครับ
โจทย์ของเราวันนี้เลยคือ เราจะเชื่อมไอเดียที่เหมือนเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งเหล่านี้ เข้ากับฐานภูเขาที่เป็นหลักการใหญ่ ๆ เบื้องหลังได้ยังไง แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายกับชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ แค่ไหนคะ
เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากครับ จากแกนธรรมที่ถูกย่อยมาเป็นคำพูดสั้นๆ กลับไปสู่รากฐานของหลักปฏิบัตินั้น เพื่อให้เราเห็นภาพทั้งหมดว่า สิ่งที่เราอ่านเจอกันสั้นๆ เนี่ย มันมีที่มาที่ไป แล้วก็มีความลึกซึ้งกว่าที่เห็นแค่ไหน
งั้นเรามาเริ่มจากมุมมองที่ทันสมัยกันก่อนเลยนะคะ ใน Lemon 8 มีคำสอนที่ดิฉันอ่านแล้วแบบสะดุดหลายอันเลยอะค่ะ อย่างของหลวงปู่แบนธนาโกร ท่านบอกว่า ธรรมะไม่ต้องไปหาที่ป่าที่เขา ให้หาที่ใจของเจ้าของ
อืม
คือมันจี้ใจดำมากเลยนะ บางทีเราคิดว่าเรื่องธรรมะเป็นเรื่องไกลตัว ต้องไปวัดไปปฏิบัติธรรมจริงจัง แต่จริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ใจเรานี่เอง
ตรงประเด็นมากครับ มันคือการย้ำเตือนว่าสนามปฏิบัติที่แท้จริงคือจิตใจของเราเอง ไม่ใช่สถานที่ภายนอก
ใช่ค่ะ หรืออีกอันของครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรที่บอกว่า อย่าคิดว่าเราเป็นคนสำคัญ ให้ทำตนเป็นแบบปกติธรรมดาธรรมดานี่แหละดีที่สุด
ครับ
ท่านให้เหตุผลว่าพอเรายึดติดว่าเราสำคัญปุ๊บ ใจมันก็ทุกข์วุ่นวายทันทีเลย แล้วก็มีอีกอันที่ดิฉันว่าคนยุคนี้อินกันมากแน่ ๆ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
อือหือ
ท่านบอกว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือผู้ชนะ แต่คนที่ใช้อารมณ์ใส่คนอื่น ถึงจะดูเหมือนชนะ แต่จริง ๆ คือแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้ว สังเกตดูนะคะ ทุกคำสอนที่ว่ามานี้ พุ่งเป้าไปที่การจัดการข้างในตัวเราเองล้วนๆเลย
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจเลย คือการเริ่มต้นที่ตนเอง คำสอนเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนยาเม็ด หรือวิตามินเข้มข้นที่สกัดเอาหลักการใหญ่ ๆ มาให้เราใช้ได้ทันที
อ๋อ ค่ะ
การหาที่ใจหรือควบคุมอารมณ์ที่เราได้ยินกัน มันคือรากฐานของการพัฒนาตัวเองในทางพุทธศาสนา ก่อนที่เราจะขยับไปดูหลักปฏิบัติที่มันส่งผลต่อคนอื่น และสังคมในภาพใหญ่นะครับ
เอาละค่ะ พอพูดถึงหลักปฏิบัติในภาพใหญ่ มาลองแกะกล่องหลักการที่ว่านี้กัน จากคำสอนที่เน้นเรื่องใจ เรามาดูโครงสร้างที่เป็นเหมือนคู่มือการอยู่ร่วมกันในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็คือศีลห้าที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับผม
ในวิทยานิพนธ์ที่เราดูมา บอกไว้น่าสนใจมากว่าศีลห้าไม่ใช่แค่ข้อห้ามเฉยๆนะคะ แต่ถูกเรียกว่าเป็นหลักมนุษยธรรม
หลักมนุษยธรรม
ใช่ค่ะ คือเป็นธรรมะที่ทำให้คนเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ และที่พีคคือมันมีมาก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำไปค่ะ
ใช่ครับ อาจจะเรียกว่าเป็นกฎธรรมชาติของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของมนุษย์ก็ได้ ภาพรวมของศีลห้าคือการสำรวมกายกับวาจา
กายกับวาจา
ครับ ซึ่งเป็นสองอย่างที่ส่งผลกระทบต่อคนอื่นได้โดยตรง เพื่อสร้างความเป็นปกติสุขให้สังคม
โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ข้อแรก ปาณาติบาตคือการเว้นจากการฆ่าสัตว์ ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่แค่การฆ่านะคะ แต่รวมถึงการทำร้าย การเบียดเบียนด้วย เป้าหมายคือการปลูกฝังความเมตตากรุณา
อืม
แต่ข้อนี้มันก็มีโซนสีเทาๆ อยู่นะคะ อย่างเช่นตบยุงนี่ผิดไหมคะ หรือเกษตรกรที่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับوهنا تكمن النقطة الأساسية في التعاليم البوذية وهي النية หรือเจตนานั่นเอง
อ๋อ เจตนา
ครับ การตบยุงด้วยปฏิกิริยาตกใจ อาจจะมีเจตนาเบียดเบียนน้อยกว่าการวางแผนฆ่าสัตว์ใหญ่เพื่อความสนุกสนาน หลักการนี้สอนให้เรามีสติรู้เท่าทันการกระทำและเจตนาของตัวเองให้มากที่สุด และในงานวิจัยก็ชี้ประเด็นที่น่าสนใจว่า ศีลข้อนี้เป็นข้อที่คนทั่วไปละเมิดมากที่สุด
เอาเหรอคะ
ครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับการดำรงชีพโดยตรง ทั้งการทำอาหารอาชีพต่างๆ ซึ่งมันสะท้อนความท้าทายระหว่างอุดมคติกับการใช้ชีวิตจริงได้ชัดเจนมาก
เออจริงด้วย ประเด็นนี้น่าคิดมากเลย เพราะมันทำให้เราเห็นช่องว่างระหว่างหลักการกับชีวิตจริงชัดเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 อทินนาทาน เว้นจากการลักทรัพย์
ครับ
อันนี้ตอนแรกดิฉันก็นึกถึงแค่การขโมยของ แต่ในงานวิจัยให้ความหมายไว้กว้างมาก ไม่ใช่แค่หยิบของคนอื่น แต่รวมถึงการฉ้อโกง คอร์รัปชัน การยักยอก หรือแม้แต่ประโยคนี้ค่ะ บิดเบือนความดีของผู้อื่น แล้วแอบอ้างว่าเป็นของตนก็เข้าข่ายด้วย
ใช่ครับ และในชีวิตประจำวันมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆ ที่เราคาดไม่ถึงด้วยซ้ำ เช่น การโหลดหนังเถื่อน การใช้ซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่การเอาเวลาทำงานของบริษัทไปทำเรื่องส่วนตัว ก็ถือเป็นการลักทรัพยากรของคนอื่นเหมือนกัน หลักการนี้จึงทันสมัยมาก มันคือการเคารพกรรมสิทธิ์ในทุกรูปแบบเลยครับ
ทุกรูปแบบ
ทั้งทรัพย์สินทางวัตถุ ทรัพย์สินทางปัญญา ไปจนถึงเวลาและโอกาส เพื่อสร้างสังคมที่ไว้ใจกันได้
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า มันใกล้ตัวกว่าที่คิดจริง ๆ งั้นการเคารพทรัพย์สินของคนอื่นในข้อที่ 2 ก็ดูจะเชื่อมโยงกับการเคารพความสัมพันธ์ของคนอื่นในข้อที่ 3 เหมือนกันนะคะ เรื่องกาเมสุมิจฉาจารหรือการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
เชื่อมโยงกันโดยตรงเลยครับ เพราะหัวใจของมันคือการเคารพเหมือนกัน
อืม
เป้าหมายหลักของศีลข้อนี้คือการป้องกันความวุ่นวายในสังคม และสถาบันครอบครัว มันคือการเคารพขอบเขต ความสัมพันธ์และสายใยทางใจของผู้อื่น ไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพอย่างเดียว
ในยุคดิจิทัลนี่ ข้อนี้น่าจะมีความซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ เช่น การนอกใจทางออนไลน์ หรือการใช้แอปหาคู่ในลักษณะที่ไม่ซื่อสัตย์
ใช่ครับ
มันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่มันก็สร้างความเสียหายทางใจได้รุนแรงเหมือนกัน
ถูกต้องครับ แก่นของมันคือการไม่สร้างความเดือดร้อนในความสัมพันธ์ของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตาม เพื่อให้สังคมโดยรวมมีความสงบสุขและเป็นระเบียบ
มาถึงข้อที่ 4 ค่ะ มุสาวาท เว้นจากการพูดเท็จ อันนี้ก็เหมือนกัน ความหมายมันไปไกลกว่าแค่การโกหก
ครับ
เพราะมันรวมถึงการพูดส่อเสียด ให้คนแตกแยก การพูดคำหยาบ แล้วก็การพูดเพ้อเจ้อไร้สาระด้วย
ข้อนี้สำคัญมากในยุคข้อมูลข่าวสารเลยครับ เพราะวาจาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เสียงที่ออกจากปาก แต่รวมถึงการพิมพ์ การโพสต์ การแชร์ด้วย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
คำพูดเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก มันสามารถสร้างความสามัคคี หรือในทางกลับกันก็สามารถทำลายล้างความสัมพันธ์ และสร้างความเกลียดชังในสังคมได้ในพริบตาเดียว โดยเฉพาะในยุคของ fake news
มันตรงกับคำสอนของหลวงปู่มั่นเป๊ะเลยนะคะ ที่ว่าการควบคุมอารมณ์คือชัยชนะที่แท้จริง
ใช่ครับ
การควบคุมวาจาตัวเองไม่ให้พลั้งเผลอไปตามอารมณ์นี่แหละ คือการเป็นนายของคำพูดตัวเองอย่างแท้จริง
ใช่เลยครับ คือการฝึกฝนที่จะใช้คำพูดอย่างมีสติ และรับผิดชอบต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 สุราเมรัย เว้นการดื่มของมึนเมาและสิ่งเสพติดทุกชนิด หัวใจของข้อนี้คือการหลีกเลี่ยงความประมาท
ถูกครับ และศีลข้อนี้สำคัญมาก เพราะมันเปรียบเสมือนเป็นกำแพงด่านสุดท้าย ที่จะป้องกันการละเมิดศีลข้ออื่น ๆ ทั้งหมด
ด่านสุดท้ายเลยเหรอคะ
ครับ ลองคิดดูสิครับ เมื่อคนเราขาดสติเพราะของมึนเมา การควบคุมตัวเองในข้อ 1-4 ก็แทบจะพังทลายลงได้ง่าย ๆ เลย
อืม
ในคัมภีร์ถึงกับระบุโทษ 6 ประการของการดื่มสุราไว้ชัดเจนเลยครับ คือเสียทรัพย์ ก่อการทะเลาะวิวาท เป็นบ่อเกิดแห่งโรคทำให้เสียชื่อเสียงทำให้ไม่รู้จักอาย และที่สำคัญที่สุดคือ ทอนกำลังปัญญา
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้ทำไมเราต้องพยายามทำตามหลักการพวกนี้ด้วยล่ะคะ ในงานวิจัยเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าอานิสงส์ไว้ด้วย
ครับ
คำว่าอานิสงส์เนี่ยถ้าพูดแบบบ้านๆมันคืออะไรคะเหมือนเป็นโบนัสเหรอคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ อานิสงส์ถ้าพูดให้ง่ายก็คือ ผลตอบแทนในทางบวก หรือผลลัพธ์ที่ดีที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราเอง มันไม่ใช่รางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นผลตามธรรมชาติของการกระทำนั้นๆ
อ๋อ
เหมือนเราปลูกมะม่วง เราก็ได้กินมะม่วง ไม่ใช่ได้กินทุเรียนนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีตัวอย่างที่น่าสนใจไหมคะ ดิฉันอ่านเจออันนึงแล้วทึ่งมาก เขาบอกว่าอานิสงส์ของการไม่พูดเท็จหรือศีลข้อ 4เนี่ย นอกจากจะทำให้เป็นคนน่าเชื่อถือแล้ว ยังส่งผลให้มีวาจาไพเราะ และมีฟันที่ขาวสะอาดเรียงเสมอกันด้วย
ครับผม
เดี๋ยวนะคะ ฟันขาวสะอาดนี่เกี่ยวกันได้ยังไงคะ อันนี้ดิฉันเพิ่งเคยได้ยินเลย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เรื่องนี้ตีความได้สองแบบ แบบแรกคือในเชิงสัญลักษณ์ ว่าคำพูดที่สะอาดบริสุทธิ์ ก็ย่อมคู่ควรกับสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งในเชิงจิตวิทยาสมัยใหม่ ก็พอจะอธิบายได้เหมือนกันนะครับ คนที่ไม่ต้องคอยโกหก จะมีความเครียดสะสมน้อยกว่า สุขภาพจิตดีกว่า ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพกายโดยรวม รวมถึงการดูแลตัวเองที่ดีขึ้นด้วยก็ได้
แบบนี้ทันตแพทย์คงแนะนำให้เรารักษาศีลข้อ 4กันเยอะๆแล้วล่ะค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
การไม่ประพฤติผิดในกามหรือศีลข้อ 3 คือ การไม่มีศัตรูคู่เวร อันนี้ลึกซึ้งมากเลยนะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องทางกาย แต่เป็นเรื่องของความผูกใจเจ็บ ความอาฆาตแค้นที่จะไม่เกิดขึ้นเลย
ใช่ครับ มันคือการตัดเหตุแห่งความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ออกไปเลย ในทางกลับกัน มันก็มีวิบากหรือผลกระทบในทางลบจากการละเมิดศีลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ชัดเจนที่สุดที่งานวิจัยยกมาคือ วิบากอย่างเบาที่สุดของการดื่มสุราเมรัย คือการเกิดมาเป็นคนวิกลจริต ซึ่งก็สะท้อนถึงการทำลายสติปัญญาของตัวเองในปัจจุบันนั่นเอง
พอเราเอาผลลัพธ์เหล่านี้กลับไปเชื่อมกับคำคมในช่วงแรกที่เราคุยกัน มันยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยนะคะ
ชัดเจนมากเลยครับ อย่างคำสอนของหลวงปู่มั่นที่ว่า คนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือผู้ชนะ มันก็คือผลลัพธ์โดยตรงของการรักษาศีลข้อ 5 ที่ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะไม่ประมาท
อ๋อค่ะ
พอเรามีสติ เราก็ควบคุมการกระทำและคำพูดได้ ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ชั่ววูบ หรือคำสอนที่หลายๆ คนชอบพูดกันว่า คิดดี พูดดีทำดี
ใช่ค่ะ เคยได้ยินบ่อยมาก
มันก็คือบทสรุปที่สมบูรณ์แบบของเจตนาในการรักษาศีลห้าทั้งหมดนี่แหละครับ การคิดดีคือมีเจตนาที่ดี ไม่เบียดเบียนใคร การพูดดีก็คือการรักษาวาจาตามศีลข้อ 4 และการทำดีก็คือการสำรวมกายไม่ไปละเมิดศีลข้อ 1 2 และ 3 นั่นเอง
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ข้อห้ามที่น่าเบื่อ แต่เป็นเหมือนดีไซน์การใช้ชีวิตที่ฉลาดมากเลยนะคะ
ครับผม
เป็นการเดินทางที่ครบวงจรจริง ๆ จากคำคมสั้น ๆ ที่ให้แรงบันดาลใจบนโซเชียลมีเดีย สู่การทำความเข้าใจโครงสร้างและเหตุผลเบื้องหลังของศีลห้าที่เป็นหลักปฏิบัติสากล ซึ่งยังใช้ได้กับปัญหาสมัยใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันทำให้เห็นเลยว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิตที่ช่วยสร้างความสงบสุข ให้ทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง
ใช่แล้วครับ มันคือภูมิปัญญาที่ว่าด้วยการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน และก่อนจะจบผมอยากจะทิ้งท้ายประเด็นชวนคิดไว้อีกสักหน่อย
เชิญเลยค่ะ น่าสนใจมาก
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้จะเน้นเรื่องการปฏิบัติในระดับบุคคลเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในงานวิจัยก็มีการพูดถึงการประยุกต์ใช้ศีลห้าเพื่อแก้ปัญหาสังคมในภาพใหญ่ด้วย เลยอยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า ในขณะที่ศีลห้าเป็นแนวทางเพื่อความสงบสุขส่วนตัว ถ้าเราลองมองมันในฐานะพิมพ์เขียวสำหรับการออกแบบสังคมที่น่าอยู่และน่าไว้วางใจมากขึ้นล่ะครับ
อืม สมมุติว่าถ้าคนในสังคมของเราสามารถเลือกยึดถือศีลข้อใดข้อหนึ่ง ให้มั่นคงขึ้นมาพร้อมๆกันได้ คิดว่าศีลข้อไหนจะสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่และรวดเร็วที่สุดให้กับชุมชนของเราในวันนี้
เป็นคำถามที่ท้าทายและชวนให้กลับไปคิดต่อมากเลยครับ เพราะแต่ละข้อก็ดูจะแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ของสังคมเราได้ทั้งนั้นเลย